กราบสวัสดีค่ะพ่อกันอีกคือเก่าเนอค่ะ กับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของน้ำมุนค่ะน้ำมุนเพิ่นฝันว่ารถปิกอัพความค่ะรถปิกอัพความนอค่ะ แต่ว่าผัวเพิ่นติดอยู่ข้างในค่ะรถปีนทองค่ะ เรื่องราวความฝันของน้ำมุนเพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวไรค่ะกะไปฟังเบิ่งเอาน้ำกันเนอค่ะ กับความฝันของน้ำมุนค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำมนต์
ค่ะ กราบสวัสดีค่ะสวัสดีค่
ค่ะกราบสวัสดีค่ะน้ำมุนค่ะ
ดีค่ะ
ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับน้ำมนต์อีกคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ยินว่าเพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวความฝันของน้ำมนต์นี่เพิ่นสิฝันจังใดเพิ่นสิได้เลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชม FC ทางบ้านก็มาฟังน้ำมนต์เว้าให้ฟังเนาะท่านผู้ชมเนาะเป็นจังไดน้ำมนต์รอบนี้ฝันว่าจังไดเนาะค่ะ
ฝันว่าสิขับรถออกไปนอกบ้านแล้ว แต่ออกมาเบิ่งรถยังรถหน้ามันงุ้มลง มันติดกับล้อติดกับล้อหน้ารถน่ะติดกับล้อหน้าบัดนี้ก็เลยบอกว่าเฮ้ยจะลองขึ้นไปขับมึงเพิ่นว่าขึ้นไปขับมึงขับจั่งใดบัด อั่นตัวน้ำมนต์เองนี่ก็ยกยกหน้ารถขึ้น ยกยกขึ้น มันเป็นหยังวะรถล้อหน้ามันคือติดกับ อั่นบังโคลนล้อ อั่นทางหน้ามันน่ะยกขึ้นยกไปยกมาแล้วบัดเวิ้มรถหงายท้องปะง่างเลยบัด
ฮ้วย รถหงายท้อง
รถหงายท้องหมุนล้อมันหมุนติหลิวติหลิวติหลิวอยู่บัดนี้
อ๋อ ค่ะ
รถ อั่นจะว่าฮ้วย เอ้า คือขึ้นคักขึ้นแน่แท้รถคันนี้วะแล้วปีนท้องปะง่างเลย
น้ำมนต์นี่อยู่กับไผ
อืม
ยกผู้เดียวผัวอยู่ในรถ้
โอ ค่ะ
ผัวน่ะนั่งอยู่ในรถ
อืม
ผัวจะมาโอ้ยรถทับคอข้อยรถทับคอข้อยว่าซั่นผัวนั่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
ฮ้วยเสร็จจะได้แล้วรถทับแล้วเอาขึ้นมาได้แล้วมันก็หงาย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 คือเก่านะฝันก็ฝันบ่ยากเลยฝันซ้ำนี่
อืม ค่ะ
หูเมื่อขึ้นมาหยังย่างมามึงรถเจ้าของรถแล้วบ่เป็นหยังอยู่คือเก่า
อืม บัดแต่แม่นความเป็นจริงว่าติ
แม่นจ้ะ
ปกติแล้วแม่นความฝันอืม
แม่นความฝันหูเมื่อขึ้นมาโอ้ยฝันรถยังจอดอยู่คือเก่าอยู่
อืมค่ะ
ค่ะ
รถปีนท้องปะง่าง
แต่ว่าในความฝันนั้นตอนที่ปิ้นท้องขึ้นนั่นผัวก็นั่งอยู่ในรถ
นั่งในรถ
โอ้ค่ะ
ผัวน่ะนั่งอยู่ในรถ
บาดนี้พอหลังจากปิ้นไปแล้วผัวร้องบ่
ฮ้องแล้วโอ้ยรถพาข้อยปีนท้องรถพาข้อยปีนท้องเพิ่นว่าจั่งซี้
อื
อืม
ผัวนั่นว่า
ม ค่ะ
เพิ่นได้ลงมาบ่ เพิ่นได้ออกมาบ่
ลงลงลงบ่ได้ลงลงบ่ได้อยู่ติดอยู่ในรถนั่นเฮ็ดจั่งใดก็ลงบ่ได้เพิ่น
ติดอยู่ในหั้นเลย
ค่ะ
น่ะ
ค่ะ
เพราะว่าปีนท้องเนาะ
แม่นจ้ะ
อื
อืม
ม เนาะ
แต่ว่าก็ได้ยกคนเดียวเนาะ
ยกคนเดียว
อืม
ฝันแบบนี้สิเกี่ยวแก่กับทะเบียนรถอีกบ่น้ำมนต์
ทะเบียนรถนั่นแหล้วกลับหน้ากลับหลังเอาติ
โอ้ ค่ะ
เพราะว่าแนว
ในสี่ตัว
รถมันกลับเนาะ
ค่ะ
แม่นจ้ะ
มันปีนท้องกลับติ
เพราะว่าปีนเนาะ
ปีนท้องกลับ
ขึ้นเนาะ
ค่ะ
อืม
แม่น
ตัวใดทะเบียนรถน้ำมนต์
ทะเบียนรถก็สี่เก้าหนึ่งแปดนั่นแหล้ว
ค่ะ
สี่เก้าหนึ่งแปด
แม่นจ้ะ
อืม
4918 คันกลับนี่น้ำมนต์สิกลับตัวใดน้ำมนต์
ฮ้วย น้ำมนต์สิกลับแปดหนึ่งเก้า
819
แม่น
อืม
แปดหนึ่งเก้าแหล้ว
อืม
คันว่าทางหน้าอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
น้ำมนต์ก็สิเอาหนึ่งเก้าสี่
194 เนาะ
อืมหนึ่งเก้าสี่
จ้า
ค่ะ เพราะว่าได้ตีนคักตีนแน่บ่นะมุน
ปีนคักปีนแหน่ ปีนจนล้อมันหมุนแล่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 นสี่
อื
อืม
ล้อนั่น
ม
ค่ะ
ล้อนั่นเฮ็ดจั่งใดก็บ่ลง ผัวก็อยู่ในหั้น
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าก็ผัวก็สำคัญในน้ำมุน
แม่น
อายุ
อายุ
จ้ะ
เนาะ
ผัวเนาะ
ค่ะ เพราะว่าติดกับรถเลยเนาะ
อืม
แม่นเตียติดอยู่กับรถเลย
ค่ะ
ค่ะบ่มีผู้ใดไปซอย
ค่ะ
บ่
ค่ะ
เปิดออกบ่ได้
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อายุเพิ่นเท่าใด
อายุเพิ่นก็สี่สิบสอง โอ้ สี่สิบสี่ปีแล้วค่ะ
อืมสี่สิบสี่
44 ปี
จ้าสี่สิบสี่ปี
ปี
อืม ค่ะ
ค่ะ ผู้ติดอยู่ในรถก็แม่นสามีเนาะ
แม่นจ้ะ
ออกมาก็บ่ได้
ค่ะ
แม่น
ตีนนี่ไปตีนอยู่ไสนะมุน
หน้าบ้านบ่ทันออกไปทางไหนซ้ำ สิออกมาขับรถยังว่ารถหน้ามัน
อ๋อค่ะ
อืมค่ะ
ยุบลงยังว่า สิว่าให้ผัวขึ้นไปขับเจ้าของนั่นยกรถปีนขึ้นยังว่า
อืม
ยกขึ้นเวิมจักมันสิขึ้นหน้าหรือขึ้นหลัง
ห่วยบ่แม่น
ค่ะ
เลขบ้านก็สิบ่สำคัญบ่นะมุน
เลขบ้านก็อาจสิแม่นเด้อ
เพราะว่าอยู่หน้าบ้านเนาะ
แม่นจ้ะ
ค่ะ
แม่นอยู่หน้าบ้าน
ตัวใดน้อบ้านเลขที่น้ำมนต์
บ้านเลขที่ อั่น หนึ่งแปดห้า โอ้ หนึ่ง หนึ่งห้าแปด
158 เนาะค่ะเนาะ
จ้าเลขบ้านเลขที่หนึ่งห้าแปด
โอ้ ค่ะ คันฝันเกี่ยวแก่กับรถนี่หมานบ่น้ำมนต์
มันก็ว่าแม่นบ่พลาดแหล้ว
อื
ค่ะ
ฝันเกี่ยวแก่กับรถ
ม
ถ้าพลาดก็หน่อยเนาะ
พลาดก็น้อยเทื่อ
ค่ะ
ค่ะ
จ้า
บาดนี้เป็นจั่งใดผีย่ามาหาบ่น้ำมนต์
บ่ บ่มาเลย
มิดซีรีเลย
มิดซีรีเลย
โอ้ บ่ฝันเห็นบ่อิหยังเลย
หือ คือเลาไป
ก๊อกๆแก๊กๆก็บ่มา
บ่มี
โอ้
คือเลาไปเกิดแล้วล่ะคือหยังวะ
ค่ะ เพิ่นคือสิไปสู่ทางอันนี้เพิ่นล่ะเนาะ
ค่ะ
ไปดีเพิ่นล่ะเนาะน้ำมนต์เนาะ
จ้า จ้าจ้า
ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าไปแล้วเนาะ
จ้า
บาดนี้เป็นจั่งใดลูกชายน้อย
แต่ว่า
บอกเลขบ่น้ำมนต์งวดนี้
บอกแต่งวดศูนย์สามพู้นแหล้ว
โอ้
อืม แต่เพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่น เพิ่น เพิ่นมาบอกงวดว่างหั้นบ่ได้ซื้อนำเพิ่น
โอ้
อ๋อ
หนึ่งสองสาม
โอ้งวดว่างหั้นนั่น
มาหนึ่งสองสามเพิ่นว่า ตัดเอาเพิ่นว่า
ค่ะ
โอ
ค่ะ
แม่ตัดเอานะหนึ่งสองสามมันก็ออกสองหนึ่งเดะ
้ ค่ะ บ่ฮอดให้ตัดเอาอีก
อืม
บ่ฮ้อนให้ตัด
โอ
สอง
จักสิ้ตัดตัวหน้าตัวหลังเพิ่นบอกว่าให้ตัดเอาเพิ่นว่า
โอ้
หนึ่งสองเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่างวดนี้นี่ยังมิดซีรีอยู่
ยังยังเพิ่นบ่ บ่ทันถาม
อ๋อ
ค่ะ
อย่าฟ้าวถามหลายอาจารย์บ่ทันมาเพิ่นว่า
โอ
น้อยน้อยน่ะ
อืมอืม
้ค่
ค่ะ
หลายเทื่อแล้ว
ะๆ
ค่ะ
อย่าฟ้าวถามหลายอาจารย์มา มื้อสิใกล้มื้อมันพู้น
อื
อืม
ค่ะ
เพิ่นว่า
ม ค่ะๆ
ถ้ามาแล้วจั่งถามเดี๋ยวสิบอกดอกเพิ่นว่าถาม
โอ
อืม
้รอ
ดู๋หลาย
ค่ะ
ติดตามเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าลูกชายน้ำมนต์นี่เพิ่นก็เป็นเด็กมีเซนส์เนาะท่านผู้ชมเนาะบอกเลขน้ำมนต์นี่ถูกเป็นประจำเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ จั่งใดก็รอชมรอติดตามเบิ่งเนาะน้ำมนต์เผื่อน้องเพิ่นบอกอีก แต่ว่าเพิ่นก็เว้าอยู่ว่าอย่าฟ้าวถามหลายอาจารย์บ่ทันมา
ค่ะ จ้ะ
ใกล้สิฮอดมื้อพู้น
อืม
แม่นจ้ะ
ค่ะ
แสดงว่าเว้าแนวนั้นว่าแสดงว่ามีมีแนวมาบอกเพิ่นเนาะ
สิแม่นมีแนวมาบอกเพิ่นแหละ
ค่ะอาจจะเป็นของรักสมรักษาเพิ่นเนาะน้ำมนต์เนาะ
แม่นแม่นจ้ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันก็มีส่ำนี้เนาะน้ำมนต์เนาะ
ค่ะ มีส่ำนี้ล่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้ำมนต์ได้หลายๆที่มาให้แนวทางความฝันตัวเลขเนาะค่ะเนาะค่ะ ขอบคุณน้ำมนต์ได้หลายๆค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ค่ะ
ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตัวเลขของน้ำมุนเนาะค่ะ เลขของน้ำมุนค่ะสี่เก้าหนึ่งแปดค่ะ รถเพิ่นความเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่ารถปีนทองค่ะ แต่ว่าน้ำมุนเพิ่นกะซื้อตัวกลับค่ะ เพิ่นให้กลับเอาเนาะค่ะเก้าหนึ่งแปดค่ะหนึ่งเก้าสี่ค่ะน้ำมุนเพิ่นว่ากลับเอาค่ะ เพราะว่ารถปีนทองเนาะค่ะ สามีติดอยู่ในรถค่ะ อายุสามีเพิ่นกะสี่สิบสี่ปีเนาะค่ะ สามีของเพิ่นค่ะ ความอยู่หน้าบ้านค่ะบ้านเลขที่เพิ่นหนึ่งหาแปดค่ะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เอาไปซื้อสลากกินแบ่งค่ะ วันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ ถ้าบ่ท่านได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากส่องป้าบนคนอีสานกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวดีค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สุกๆมันๆลำลำรวยๆเฮ่งๆปังๆกับตัวเลขของน้ำมุนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ